ความรักนะมันเป็นสิ่งที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์นะและในความรักมันก็มีสองด้านเสมอเลยมีรักก็ต้องมีทุกข์เป็นธรรมดาวันนี้สิ่งที่เราตามหาความรักเนี่ยจริงๆมันออกแบบได้ใครอยากออกแบบความรักได้พิมพ์เลยกว่าผมจะรู้เรื่องนี้นะเจ็บปวดกับความรักเนี่ยตามหา หลงงมงายหลงทางออกทะเลเจ็บปวดไม่รู้เท่าไหร่แล้วเมาทุกคนเจ็บปวดทุกเพลงเลยใครเป็นบ้างฟังเพลงนี้อิน ภาพความรักขึ้นมาฟังเพลงนี้นึกถึงคนนี้ฟังเพลงนี้นึกถึงคนนี้ก่อนที่เราจะออกแบบได้เราต้องล้างใจเราก่อนให้มันไม่หลงเหลือในหัวใจของเราในห้องช่องว่างเนี่ยมันต้องล้างอดีตออกอ่ะเพราะบางคนฝังใจมาตั้ง20 ปียังฝังอยู่เลยฝังไป1คน2คน3คนยังฝังอยู่ในห้องหัวใจไม่มีพื้นที่ให้ใครเข้ามาอีกแล้วเต็มเย็ดเย็บไม่รู้กี่เข็มแล้วแผลในใจใบไม้หล่นแม่งยังคิดถึงเลยเสียงน้ำหยดยังคิดถึงคนคนนั้นจิตมันส่งเคลื่อนออกไปคิดถึงคนนั้นคนนี้เพราะอะไรมันหลงอยู่ ความรักที่เคยมีมันหลงทางหาทางออกหาทางไม่เจอเลยเวียนแล้วก็วนแล้วก็หลงทางอยู่ในวันนี้ใครอยากออกแบบความรักมาเจอกันถ้าเราปรารถนาจะเจอคู่บุญและคู่ชีวิตจริงๆเราต้องกลับมา back to basic คือกลับมารักตัวเองก่อนแล้วมันรักยังไงรักตัวเองเนี่ยรักยังไงออกแบบยังไงวางแผนยังไงคลาสนี้นะผมบอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายให้สำหรับคนที่อยากตามหารักแท้เป็นรางวัลกับคนช่างฝัน แต่เราจะทำยังไงให้ฝันเป็นจริงมาเจอกันคืนนี้ในไลฟ์ครับออกแบบชีวิตรักใหม่ด้วยการกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเอง